กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะมาพามาสรุปนะคะเงินแนวทางของเมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ ฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ แนวทางเข้านะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ เก้าหก นะคะ แอดมินก็เจาะไม่เข้านะคะ ส่วนล่าง สองสาม นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่าง ศูนย์หนึ่ง นะคะ ก็หลุด เก้าหนึ่ง ของเราก็ไม่มานะคะ มากี่คู่เอ่ย มา ศูนย์แปด นะคะ มา ศูนย์แปดแปดศูนย์ นะคะ มาคู่เดียวนะคะ พี่น้องมาคู่เดียวเน้นๆนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี เก้า นะ มี หนึ่ง มี แปด มี สอง แล้วก็ ศูนย์ นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ เจ็ด นะคะ ให้เด่นไปที่ เจ็ด กับ เก้า นะ แอดมินก็จะเจาะใส่เลยนะคะ ก็จะมีนะคะ มี ห้าเจ็ด นะ ห้าเจ็ด เจ็ดห้า สองหนึ่ง หนึ่งสอง ห้าศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะ แล้วก็จะเป็นแปดศูนย์ศูนย์แปด เจ็ดหกหกเจ็ดนะคะ เขียนตัวแปลงนิดนึงนะคะ เอาเอาแปลมาเป็นปากกาสีชมพูไหมพี่น้อง แล้วก็จะเป็นศูนย์สี่นะคะ คือจะมีแต่เลขศูนย์แล้วแบบนี้พี่น้อง แล้วก็สองหกนะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันนะคะ ก็จะมี สามห้าห้าสาม เก้าสามสามเก้า เจ็ดสี่สี่เจ็ด ห้าหกหกห้านะคะ เขียนตัวแปรให้นะ ชอบตัวแปรแปลตามตัวแปรให้เนาะ ชอบตัวตรงตามตัวตรงนะคะ อนุญาตขีดหมายบรรทัดให้เรียบร้อยนะคะ จะได้ดูสวยงามนะคะ นี่นะคะ ใครยังไม่ได้แอดไลน์ ไอ ดี ของแอดมินนะคะ แอดมาได้นะคะ พี่น้องเป็นไลน์ฟรีนะคะ ถ้ามี กลุ่มอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่สาวโซ่พารวย channel นะคะ กลุ่มที่แอบอ้างนะคะ เป็นกลุ่มไลน์นะคะ อาจจะมีนะคะ แต่ว่าอย่าไปเชื่อนะคะ เพราะแอดมินไม่ได้เก็บเป็นรายเดือนนะ แอดมินให้ฟรีนะคะ เข้าไปในกลุ่มไลน์ฟรีนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ นอกจากใครอยากสนับสนุนช่องสมุดปากกานะคะ ก็ได้นะคะ เพราะว่ากลุ่มไลน์แอดมินเป็นไลน์ฟรีนะคะ พี่น้องจ๋าไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แอดมาได้นะคะ K H A N นะคะ T O N G นะคะ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ดนะคะ เป็นไลน์ฟรีนะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะมี ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า แล้วก็สองหกหกส อง เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าคู่นะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้นะอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า